สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจุ๊บ6395 แนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอยแอดก็จะมาวางแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรค่ะ สูตรแรกนะคะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะ จะแยกออกเป็น 3 ฮานอยนะคะ ส่วนสูตรที่ 2 เป็นการจับชุดวิน 2 ตัวค่ะ จะเป็นฮานอยรวมนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กัน ก็ขอย้อนไปตรวจผลหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ว่าแนวทางทั้ง 2 สูตรของแอดนะคะ มีฮานอยอะไรบ้างเข้าดี หรือหลุด และสูตรไหนเข้าดีบ้างนะคะ เรามารับชมพร้อมกันค่ะ เมื่อวานนะคะสูตรแรกก่อนนะเน้นวิ่งรูดตัวเจาะฮานอยพิเศษ วิ่งรูด4กับ3นะคะ วิ่ง4กับ3ตัวเด่นตัวรอง ผลการออกบนออก800ล่างออก87ค่ะ ก็ตัววิ่ง4กับ3ไม่เข้าเลยนะคะ ไม่มาเลยทั้งบนทั้งล่างก็หลุดนะคะฮานอยแรกหลุดนะคะ แอดก็ขออภัยด้วยเด้อเรามาตรวจหวยฮานอยปกติกันต่อค่ะกันต่อนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะวันนี้เสียงแหบหน่อยนะคะผลการออกหวยฮานอยปกติเมื่อวาน3ตัวบนออก325ล่างออก59ค่ะ3มาบนนะคะ มาหลักร้อยก็เข้าตัววิ่งนะคะ มาชุดเด่น ทีเนี้ยมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่รูดได้นะคะ ก็จะเข้าแค่วิ่งอย่างเดียวเด้อส่วนล่าง59ไม่มี3กับ4ติดมาก็หลุดนะคะเท่ากับว่าแนวทางหวยฮานอยปกติเมื่อวาน เข้าเพียงแค่วิ่ง3มาตัวเด่นมาบนค่ะมาหลักร้อยนะ ส่วนเจาะก็ไม่เข้าค่ะ เจาะก็ไม่มีนะรูดก็ไม่ได้ด้วยได้แค่วิ่งนะคะ ใครวิ่ง3แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวมารับชมมาตรวจหวยฮานอย VIP กันต่อค่ะฮานอย VIP นะคะ ผลการออกบน 082 ล่างออก 70 บนมาวิ่ง 2 ก่อนเลยค่ะ 2 ติดมา ตัววิ่ง 2 นะคะ ตัวเด่น ทีนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่รูดได้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแอดได้เจาะ 82 ไว้หรือเปล่านะคะ 2882 ไม่มีนะคะ ขออภัยด้วยเด้อเจาะแอดไม่ได้วางไว้ ข้ามไปเลยค่ะ 26 27 25 26 27 28 ไม่มี อ่ะ ก็เข้ากับเข้า ถ้าท่านผู้ชมได้รูด 2 เข้ารูดด้วยนะคะ เท่ากับเข้าวิ่งรูดเด้อ ล่างไม่เข้า อ่ะ เท่ากับว่าฮานอย VIP ก็เข้าแค่ชุดวิ่ง ตัววิ่ง ตัวเด่น และเข้ารูดด้วยค่ะ เข้าวิ่งรูด 2 นะ เพราะว่าเจาะแอดไม่ได้เจาะไว้นะคะ ไม่ได้เจาะเลขนี้ไว้นะ 82ยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามด้วยนะคะ มันเหมาะมากกับคนที่เล่นวิ่งกับรูดนะคะ อย่างที่แอดเคยบอก คือเน้นวิ่งเป็นหลักกับรูดเป็นหลักนะ บางครั้งรูดไม่เข้าก็เข้าวิ่ง แต่ตัววิ่ง ค่อนข้างจะเข้าดีนะคะ อาจจะไม่เข้าทุกฮานอยนะ แต่ค่อนข้างจะเข้าดีค่ะ ส่วนเจาะอย่างที่แอดบอกนะคะ แอดเจาะจากเลขวิ่งทั้ง2ตัวนี้แหละค่ะ ตามสูตรคำนวณของแอด แต่ทีเนี้ยบางครั้งมันก็ไม่เข้าเสมอไปนะคะ แอดถึงให้เน้นวิ่งรูดนะ ยังไงก็ ขอแสดงความยินดีแล้วกันนะคะ ใครใส่วิ่งใส่รูดนะคะ ก็โชคดีนะคะ อ่ะ ส่วนฮานอยสุด ส่วนสูตรชุดวินนะคะ ก็ชุดวิน2ตัวก็ไม่เข้าอีกแล้ว เมื่อวานก่อนก็ไม่เข้าเนาะ เมื่อวานก็ไม่เข้าก็ขออภัยด้วยเด้อ เลขก็มีเข้าไม่หลุดกันได้นะคะ อันนี้แอดก็ย้ำนิดนึงนะ ก็อย่าเพิ่งดราม่าหรือซีเรียสอะไรกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ ว่าแอดจะให้แนวทางเลขเด็ดอะไรบ้างนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ งวดวันที่ 23 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ มาดูฮานอยพิเศษฮานอยแรกกันก่อนนะคะ ว่าแอดจะเน้นวิ่งรูดตัวเด่นตัวรองอะไรบ้างนะคะ แอดให้ตัวเด่นนะคะ เด่น 3 รอง 2 ค่ะ มาดูชุดเจาะทั้ง 9 ชุดกันนะคะ เน้นวิ่งรูดเด่น 3 รอง 2 ค่ะ ชุดเด่นมี 3 2 3 4 3 8 ชุดรองมี 8 2 8 4 8 7 ชุดกันนะคะ มี 3 1 3 7 และ 80 ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตโทษที <laughs> ตัวรองเป็น8แอดมองผิด ดูผิด โทษที โอ้ยวันนี้เบลอไปหน่อย อ่ะ เด่น3รอง8เด้อ แหมพอเห็นตัวรอง8นี้เลยมองดูตัวรองเอ๊ะทำไมเป็น2ไปได้ เด่น3รอง8นะคะ อันนี้แอดแก้ใหม่นะ เน้นตรงนี้ให้นะ ขออภัยด้วยค่ะ เมื่อคืนนอนดึกด้วยเบลอไปหน่อย อ่ะ ก็ตามนี้นะคะ เลขมีทั้งหมด9ชุดนะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ4ชุดเท่านั้นค่ะที่ชอบมี32 38 84 และ 80 ค่ะ แอดชอบ4ชุดนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมจะชอบ9ชุดก็ตามนี้เลยนะ ชอบตามแอดก็แค่4ชุดค่ะ หัวใจหลักเน้นวิ่งรูดเป็นหลักคือเด่น3ไอ้รูด ชุดเด่นเลข3กับเลขรองคือ8นะคะ3กับ8วิ่ง3รูด3วิ่ง8รูด8ค่ะ อันนี้คือแนวทางฮานอยพิเศษฮานอยแรกนะคะ ต่อไปดูฮานอยปกติกันต่อค่ะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ ตัวเด่น เด่น1รอง5ค่ะ มาดูชุดเจาะ9ชุดนะคะ ขออภัยนะคะ หากมีเสียงอะไรเล็ดลอดในคลิปนะคะ เพราะว่าแอดเนี่ยเป็นบ้านไม้ค่ะ บางทีรอบบ้านเนี่ยก็จะมีสิงสาราสัตว์ทั้งนก ทั้งสุนัข ทั้งเสียงมะม่วงตกหล่นจากต้นไม้เวลาลมพัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ หากมีเสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงอะไรต่างๆแทรกเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงรถแล่นผ่านด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแอดบ้านแอดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อ่ะ ฮานอยครบแล้วเนาะ ฮานอยปกติแนวทางนะคะ เน้นวิ่งรูดนะ เด่น1รอง5ค่ะ ชุดเด่นมี 1 2 1 3 1 4 ชุดรองนะคะ มี 5 1 5 2 5 9 ชุดกันค่ะ มี 1 0 5 4 และ 5 6 นะคะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ 4 ชุดเท่านั้นนะคะ แอดชอบ 1 2 ค่ะ ชอบ 1 4 ชอบ59และ54นะคะ4ชุดนี้นะ ใครชอบตามแอดก็4ชุดนี้นะคะไม่ชอบก็9ชุดเลยตามนี้เลยค่ะ เลือกเอาก็ได้นะคะหัวใจหลักเน้นวิ่งรูด วิ่ง1รูด1วิ่ง5รูด5นะคะอันนี้คือแนวทางหวยฮานอยปกติค่ะมาดูอีกฮานอยหนึ่งค่ะ ฮานอย VIP กันต่อนะคะ แนวทางหวยฮานอย VIP นะคะ เน้นวิ่งรูด เด่น3รอง9ค่ะ มาดูชุดเจาะ9ชุดกันนะคะ9ชุดนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่น3รอง9ชุดเด่นมี30 32 38ชุดรองนะคะมี95 97 98ชุดกันค่ะมี34 39และ94นะคะ แอดจะเน้น4ชุดนะคะที่ชอบเป็นพิเศษนะ แอดชอบ32 97 39และ94ค่ะ4ชุดนี้เด้อแอดชอบนะ ใครชอบ9ชุดก็จัดไปนะคะเด่นรองกันเลย เน้นวิ่งรูดนะคะหัวใจหลักวิ่ง3รูด3วิ่ง9รูด9นะคะครบแล้วนะคะสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้งหมด3ฮานอยนะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมสูตรชุดวินกันต่อนะคะ มารับชมสูตรชุดวิน2ตัวกันต่อนะคะ อันนี้แอดให้เน้นวิน2ตัวเท่านั้นค่ะใครจะวิน3ตัวก็ได้นะจับกันเอาเองนะจะสังเกตไหมว่าแอด มีเลขในตารางเพียงแค่5ชุดเท่านั้นไอ้5ตัวเท่านั้นนะคะเพราะว่าแอดไม่อยากวางเยอะมากนะเพราะว่าชุดวินค่อนข้างจะเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นฮานอยรวมนะคะอันนี้ชุดวินนะเหมาะสำหรับเสี่ยงโชคฮานอยรวมนะฮานอยอะไรก็ได้ค่ะรวมหมดแต่แอดจะเน้นฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะคะ เน้น3ฮานอยนี้เป็นหลักนะ ถ้าจะวิน3ตัวกันก็ได้นะทีนี้แอดจะจับวินแค่2ตัว จะใช้แค่5ตัวเท่านั้นปกติแอดจะใช้6ตัวนะคะ5ตัวก็พอค่ะหากหลุดก็หลุดมันจะได้ไม่ เขาเรียกอะไรอะหลุดไปมันก็ได้ไม่เยอะเกินนะเนาะเลขมันเยอะเกินไปมันก็ รู้สึกว่ามันก็ มันก็ต้องเปลืองอะเปลืองหน่อยนะคะอ่ะไม่เป็นไรเนาะอ่ะทีนี้ แอดจะเน้นวิน2ตัวให้นะเลขในตาราง5ตัวมีเลข3เลข0เลข2เลข1และเลข4ค่ะ ก็วิน2ตัวกันเนี่ยจะได้ทั้งหมด10ชุดนะคะแอดจะให้เป็นตัวเด่น6ตัวรอง4เท่านั้นค่ะ ชุดเด่นนะมี30 32 31 34 02 01ค่ะชุดรองนะคะมี04 21 24และ14ค่ะรวมทั้งหมด10ชุดนะทีนี้แอดจะเน้นแค่4ชุดเท่านั้นที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ แอดจะขีดเส้นใต้ไว้นะชอบ32ชอบ34ชอบ01และตัวสุดท้ายค่ะชอบ14นะคะ ตามนี้นะคะ ใครชอบ10ชุดก็จัดไปค่ะไม่ชอบก็ตามแอดได้นะ วิน3ตัวก็ลองวินกันเอาเองนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางสู่ชุดวินนะคะเป็นฮานอยรวมเด้อ ก็ครบแล้วนะคะทั้งหมด2สูตรของแอดในวันนี้นะ ก็ยังไงก็ เลขก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ทุกสูตรทุกตัวเลขทุกแนวทางแอดก็วางไว้เพื่อเป็นแนวทาง ของหวยนั้นๆโดยเฉพาะนะคะผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อหากไม่เข้าหากเลขไม่เข้านะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมต้องมีสติ รับชมอย่างมีสติด้วยนะคะแล้วก็แอดก็ขอไม่สนับสนุน สิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มารับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้เป็นพิเศษ ชอบทั้งสองสูตรในวันนี้ของแอดนะคะสูตรหวยฮานอยนะ ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยเด้อ และ หากใครก็ตามยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดนะคะรบกวนฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปกันเด้อ ก็ยังไงก็แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีละกันค่ะ ขอให้วันนี้เฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะเรามารอฟังผลกันค่ะว่าทั้ง3ฮานอยสูตรไหนของแอดจะเข้าดีบ้างนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดในวันนี้กันนะแอดก็มีแนวทางอื่นๆให้อีกนะคะเป็นหวยอื่นๆก็เข้ามารับชมกันได้อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะตรงนี้สำคัญนะคะรบกวนด้วยนะก็ยังไงก็ขอให้ ทุกท่านเนี่ยโชคดีแล้วกันค่ะ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่เข้ามารับชมนะไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะไม่ใช่ว่าเลขหลุดแล้วหายไปเลยนะ เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดในช่องทางช่องของแอดทุกคลิปเลยนะคะ เข้ามากันทุกวันนะ แอดมีแนวทางให้ทุกวันนะคะ ถ้าไม่ติดธุระก็จะลงให้ทุกวันนะคะ อันนี้บอกก่อนนะคะ บางครั้งถ้าติดธุระลงคลิปไม่ทันก็อาจจะวันนั้นอาจจะไม่ได้ลงให้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากช่องด้วยเด้อ และพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะ วันนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ